สวัสดีครับผมพอดีวันนี้ปลูกถั่ว1แถวนะครับเพราะว่าแถวที่ปลูกเมื่อประมาณเดือนเศษเดือนกว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็ให้ผลผลิตไปแล้วนะครับและในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาแชร์เคล็ดลับการปลูกถั่วแค่1ซองให้ได้กำไร10เท่าย้ำว่า10เท่านะครับภายในระยะเวลาเดือนครึ่งโดยประมาณนะครับก็คือถั่วเป็นพืชระยะสั้นจะให้ผลผลิต ในช่วงระยะเวลาประมาณ40วัน45วันประมาณนี้นะครับ ฟังไม่ผิดครับถั่ว1ซองได้กำไร10เท่า แบบไม่ใช้ปุ๋ยเคมีปลูกครั้งเดียวจบเลยไม่ต้องรดน้ำเพราะว่าที่ผมทำคลิปนี้วันนี้เลยเป็นช่วงหน้าฝนนะครับมันมีเคล็ดลับอยู่3อย่างก็คือ 1. เลือกปลูกบนพื้นที่น้ำไม่ท่วมขังนะครับอย่างที่2ก็คือ รองพื้นด้วยเปลือกไข่บดบวกขี้เถ้าถ่าน และอย่างที่3ช็อตเด็ดก็คือต้องเด็ดยอดออกเมื่อยอดหลักของถั่วที่เราปลูกในยาวประมาณ 1.5 ถึง 2 เมตรนะครับแค่นี้เองครับ3อย่าง และที่สำคัญอย่างที่4เราต้องไม่ใช้สารเคมีกำจัดศัตรูพืชทุกชนิดและไม่ต้องใส่ปุ๋ยอีกต่างหากนะครับอันนี้คือวิธีของผมที่ผมทำนะ มันก็เป็นแบบนั้นจริงๆนะครับถั่วที่เห็นอยู่นี้มีอายุเดือนครึ่งคำว่า1ซองได้กำไร10เท่าอันนี้ผมพูดน้อยไว้ก่อนนะอันที่จริงก็ขายไปหลายรอบ มันได้เกือบ20เท่าแล้วนะครับเดี๋ยวจะหาว่าเวอร์เกินไปเอา10เท่าไว้ก่อนถั่ว1ซองราคา25บาทปลูกแค่ครั้งเดียวภายใน1เดือนครึ่งหรือ45วันเก็บแค่3รอบจะได้กำไร10เท่าก็คือได้250บาทอันนี้เรื่องจริงนะครับแต่ว่ามันก็ต้องมีกลเม็ดเคล็ดลับในการปลูกด้วยอย่างที่ผมบอกไปนะครับปลูกบนพื้นที่น้ำไม่ท่วมขังอย่างที่2ก็คือหว่านด้วยเปลือกไข่บวกกับขี้เถ้าถ่านหรือถ้าไม่มีเปลือกไข่บดก็ใช้ขี้เถ้าถ่านเหมือนในคลิปนี้นะครับผมเพิ่งปลูกเนี่ยผมจะหว่านด้วยขี้เถ้าถ่านสัก1กำมือนะครับไม่ได้ขุดนะเสร็จแล้วก็ตีดินให้มันร่วนนิดนึงนะครับผสมคลุกเคล้านิดนึงเสร็จแล้วก็เอาเมล็ดถั่วเนี่ยหยอดลงไปหลุมละ3เมล็ดครับห่างกันประมาณ3ข้อมือ เสร็จแล้วก็กลบดิน แล้วก็กลบด้วยเศษหญ้าบางๆนะครับอย่ากบหนาถ้ากบหนาเนี่ยมันจะเป็นที่อยู่ของพวกจิ้งหรีดมันจะไปกัดกินยอดอ่อนต้นอ่อนที่กำลังงอกขึ้นมานะครับจากนั้นก็รดน้ำตามปกติครับทำแค่นี้เองแล้วก็หาค้างที่สวนเนี่ยปลูกไผ่ไว้เยอะนะครับก็จะเอาปลายไม้ไผ่เนี่ยมาทำเป็นค้างถั่วถั่ว1ซองถ้าปลูกห่างกัน1เมตรเหมือนผมเนี่ย ประมาณนะใช้หลุมละ3เมล็ดมันจะปลูกได้37หลุมมีเศษอีก1เมล็ดนะครับอันนี้ผมเพิ่งปลูกเสร็จวันนี้แล้วมาทำคลิปให้ดูเลยก็ได้แถวยาวครับห่างกัน1เมตรก็ประมาณ37เมตรนั่นแหละใช้ค้างไม้ไผ่37ยอดพอดีและที่สำคัญต้องปลูกให้ดกและไม่มีแมลงมารบกวนแบบนี้นะครับ ตามเคล็ดลับที่ผมบอกไปเลย แปลงที่เห็นนี้ปลูกไว้ข้างแปลงสโหนนะครับ ก็ถือว่าให้ผลผลิตดกครับ เก็บไปหลายรอบหลายรุ่น ตั้งแต่ 2 สัปดาห์ที่ผ่านมานี่แหละ ก็ได้กำไรเกิน 10 เท่าแล้วครับ ใช้ถั่วแค่ 1 ซอง 25 บาท ขายไปแล้วได้เกิน 300 บาท อันนี้ผมเก็บข้อมูลไว้นะครับ สมมติว่าเราปลูกไม่ต้องขยันมาก ปลูกแค่สัปดาห์ละ 1 ซอง ใช้เวลาแค่ 2-3 ชั่วโมงในการปลูกถั่วนะครับทำค้างด้วยนะ ปลูกแค่สัปดาห์ละ 1 ซอง เราก็จะมีรายได้ต่อเนื่องทุกสัปดาห์นะครับ ที่สำคัญปลูกถั่วแค่ 1 ซอง มันได้กำไรเกิน 10 เท่าแน่นอน คลิปนี้ผมบอกว่า 10 เท่าเอาน้อยไว้ก่อน ก็ถือว่านำมาแชร์ให้ฟัง อย่าลืมรองพื้นหลุมด้วยเปลือกไข่บด หรือเศษขี้เถ้าถ่าน หรือเศษถ่านนะครับ ในคลิปก่อนผมจะเอาเศษถ่านบดเนี่ยมารองพื้นหลุม แต่มันหาไม่ทัน ก็เพิ่งเผาถ่านบำรุงดินเมื่อคืนนี้เอง วันนี้น่าจะได้อัปโหลดให้ชมนะครับ วันนี้เอาเคล็ดลับการปลูกถั่วแค่ 1 ซอง ให้ได้กำไร 10 เท่ามาเล่าให้ฟังก่อนนะครับ ทิ้งท้ายกับสรรพคุณของถั่วฝักยาวนะครับ เป็นพืชระยะสั้นที่มีประโยชน์มากมายต่อร่างกายนะครับ โดยเฉพาะช่วยบำรุงกระดูกและฟัน ช่วยป้องกันโรคกระดูกพรุนได้ด้วย และยังมีฟอสฟอรัสที่ช่วยเผาผลาญคาร์โบไฮเดรต มีไขมัน มีโปรตีน มีวิตามินที่ช่วยสร้างภูมิคุ้มกัน หลายอย่างมากมาย คุณค่าทางโภชนาการของถั่วฝักยาวเนี่ย ถ้าเรารับประทานหรือเราบริโภคไป 100 กรัม มันจะให้พลังงานมากถึง 47 กิโลแคลอรี่นะครับ และยังมีคาร์โบไฮเดรต 8.35 กรัม มีไขมัน 0.4 กรัม ก็ถือว่ามีไขมันน้อยแล้วครับ แถมยังมีโปรตีนมากถึง 2.8 กรัมเลยทีเดียวครับ ยังมีวิตามิน A B B1 B2 B3 อะไรต่างๆ มากมายเลยนะครับ ก็อย่าลืมติดสวนไว้นะครับ ปลูกถั่วแค่ 1 ซอง รองพื้นหลุมให้ดี ทำค้างให้มันโล่งแบบนี้นะครับ อย่าลืมตัดยอดออก รับรองได้กำไรเกิน 10 เท่าแน่นอน ขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชมผลงานกันมาตลอด สวัสดีครับ